คุณผู้ชมครับวันนี้เปิดงานอย่างคึกคักนะครับงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ 18 Money Expo 2023 เชียงใหม่โปรแรงทีเดียวครับส่งท้ายปีสู่ชาวเชียงใหม่และภาคเหนือมีทั้งสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำสินเชื่อ SME กระตุ้นเศรษฐกิจท้ายปีครับ ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่นายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ 18 Money Expo 2023 เชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารธนาคารบริษัทการเงินบริษัทประกันบริษัทหลักทรัพย์รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประชาชนร่วมงานกันอย่างคึกคักภายใต้แนวคิด Green Finance for Green การเงินสีเขียวเพื่อชีวิตสีเขียวครับ
ภายในงานค่ะมีบริการทางการเงินและการลงทุนที่ครบวงจรทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ SME เงินฝาก สลากออมทรัพย์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย และลงทุนเพิ่มความมั่นคงค่ะด้วยหุ้น กองทุน พร้อมกับแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีและตรวจเครดิตบูโรฟรีอีกด้วย
ด้านนางพรวิภาตั้งเจริญมั่นคงผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือได้กล่าวนะครับว่าสำหรับบูธของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือครับจะมีการให้คำปรึกษาเรื่องของการแก้หนี้อย่างครบวงจรทั้งหนี้ส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตและภัยการเงินในยุคดิจิทัลครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันก่อนเลยครับ
การเริ่มต้น
ทางแบงก์ชาติเรานะคะสำนักงานภาคเหนือก็มาเน้น2เรื่องค่ะเรื่องของการแก้หนี้นะคะกับเรื่องของภัยการเงินค่ะเรื่องของแก้หนี้เนี่ยวันนี้เราครบวงจรอยู่ตรงนี้เลยนะคะใครมาตรงนี้นะคะก็เราจะมีหมอหนี้ของทางแบงก์ชาติให้คำปรึกษานะคะใครมีหนี้หลายก้อนใครมีเจ้าหนี้หลายรายนะคะแล้วเราก็ยังมี NCB นะคะมาสามารถตรวจสุขภาพการเงินได้ฟรีนะคะที่นี่นะคะแล้วก็ใครมีปัญหาหนี้เรามีคลินิกแก้หนี้บายแซมอีกด้วยนะคะพวกหนี้ส่วนบุคคลนะคะหนี้บัตรเครดิตหลายๆใบพวกนี้ค่ะสามารถที่จะมาปรึกษาหารือแล้วก็ร่วมกับธนาคารพาณิชย์ที่เขาอยู่ในโครงการเนี่ยจบหนี้ให้ได้เร็ว
โครงการคลินิกแก้หนี้นะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยสมาคมธนาคารนานาชาตินะครับได้จัดให้แซมเป็นตัวกลางในการแก้ไขหนี้นะครับให้กับภาคประชาชน โครงการแซมนะครับรับเฉพาะหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสด แล้วก็สินเชื่อสู่บุคคลนะครับสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน นะครับส่วนมีหลักประกันอันนี้ไม่รับนะครับผมและเราทำยังไงนะครับด้วยเงื่อนไขและอัตรานะครับที่ช่วยทำให้ลูกหนี้สามารถจะผ่อนชำระหนี้ได้นะครับเราจะเอาเงินต้นมานะครับขยายระยะเวลาเป็น10 ปี นะครับด้วยดอกเบี้ยที่แค่ 5% ฉะนั้นคิดง่ายๆเนาะ100,000จะผ่อนเดือนละแค่ 1,200 เท่านั้นนะครับบัตรเครดิตตอนนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ 16% และขั้นต่ำตอนนี้คือ 5% ใช่ไหมครับแต่ก่อนมันอยู่ประมาณ 10% ฉะนั้น100,000จะผ่อนเดือนละ10,000แต่ของเข้าโครงการมาจะเหลือแค่ 1,200
สำหรับผู้ที่สนใจบริการทางการเงินสามารถที่จะสมัครทำธุรกรรมผ่านแพลตฟอร์ม ซึ่งสามารถเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยระหว่างธนาคารเพื่อประกอบการตัดสินใจ หรือไปปรึกษาได้จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบัตรเครดิตที่มีอยู่หลายใบ